วันพรุ่งนี้นะครับสโมสร SCG Muangthong United ของเราก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับพบกับทีมเพื่อนตำรวจ จ่าฝูงของยามาฮ่าลีกวันณปัจจุบันนี้นะครับโดยทั้งคู่จะทำการแข่งขันในช่วงเวลา 18 นาฬิกาที่สนามบุญยจินดาครับหลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเรากำศึกหนักในการออกไปเยือนทีมชลบุรี FC ในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเหลือนักเตะเพียงแค่ 9 คนในครึ่งเวลาหลังในการบดเบียดกับนักเตะชลบุรี FC คิดว่านักเตะน่าจะมีอาการล้ารบกวนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ 2 นักเตะที่โดนใบแดงในเกมที่พบกับชลบุรี FC ไม่ว่าจะเป็นสลาวุธกัลยาณบัณฑิตและก็เคลตันซินวานั้นสามารถที่จะลงเล่นในฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพได้นะครับเพราะนี่คือฟุตบอลคนละถ้วยกันนะครับ และที่สำคัญขุนพลกิเลนผยองของเราจะได้กัปตันโก้ดัสกรทองเหลากลับมาบัญชาเกมในแดนกลางอีกครั้งหนึ่งหลังจากนัดที่แล้วติดโทษแบนในการบุกไปเยือนชลบุรี FC ซึ่งในทีมชุดนี้ของขุนพลกิเลนผยองของเราก็เคยเป็นอดีตนักเตะสโมสรเพื่อนตำรวจมาแล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าทูชนานันท์ป้อมบุปผาเป็นสโมสรแรกที่เจ้าทูย้ายออกไปจากสโมสร SCG Muangthong United นะครับก็ลงเล่นให้กับทีมเพื่อนตำรวจ 1 ฤดูกาลเต็มๆนะครับซึ่งเพื่อนร่วมทีมของเจ้าทูชนานันท์ป้อมบุปผานั้นก็มีอยู่หลายต่อหลายคนที่ยังคงรับใช้สโมสรเพื่อนตำรวจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปกเกล้าอนันต์ปกรณ์เปรมพลักษ์สุรชาติสารีพิมพ์นะครับ ซึ่งวันนี้เมืองทองทีวีของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของทูชนานันท์ป้อมบุปผากันนะครับเจ้าทูน่าจะให้ข้อมูลของสโมสรเพื่อนตำรวจได้ดีพอสมควรที่สำคัญสนามบุญยจินดาเนี่ยเจ้าทูเองก็เคยเดินทางไปฝึกซ้อมอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับซึ่งว่ากันว่าสนามแห่งนี้จะมีไซส์ของขนาดของสนามที่สั้นนะครับเพราะฉะนั้นความเคยชินความถนัดของสโมสรเพื่อนตำรวจก็น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้เยอะพอสมควร ความมั่นใจของเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงบ้างครับทูหลังจากนัดที่แล้ว โดนไป 9 คนเล่น 9 คนครึ่งหลังเต็มๆเลยล่ะครับ
ก็มั่นใจนะครับว่าน่าจะ กลับมาได้ก็ทุกคนในทีมก็ลืมไปหมดแล้วครับในแมตช์ ที่แล้วครับก็จะมุ่งมั่นในแมตช์ต่อไปครับ
การเจอเพื่อนตำรวจเนี่ยศักยภาพเพื่อนตำรวจแล้วเขานำเป็นจ่าฝูงของดิวิชั่น 1เปรียบเทียบแล้วก็เหมือนทีมในไทยพรีเมียร์ลีกใช่ไหมครับทูมองอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ใช่ครับเพราะว่าตำรวจก็เหมือนแบบ มีผู้เล่นที่ดีครับในทีมแต่ว่าปีที่แล้วอาจจะแบบหลายๆเรื่องที่ทำให้ตกชั้นไปเขาก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวครับ
ทูเคยเล่นให้กับเพื่อนตำรวจตอนที่ย้ายออกไปจากเมืองทองนะครับยังทันใครในยุคนั้นอยู่บ้างหรือเปล่าที่ยังเล่นอยู่ในเพื่อนตำรวจปัจจุบันนี้
ก็หลายๆคนครับก็มีพวกปกเกล้าปกรณ์ สุรชาติสารีพิมพ์ครับ ประมาณนี้ครับ
ดูแล้วทั้งที่พูดมาเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่าจะเป็นกำลังสำคัญของเพื่อนตำรวจโดยเฉพาะปกรณ์โดยเฉพาะ ปกเกล้า แล้วก็สุรชาติ คือเหมือนเป็นทีมที่เล่นเกมรุกค่อนข้างดี
ครับก็เห็นจากหลายๆแมตช์ของเขาก็แบบที่เล่นในดิวิชั่น 1เขาก็ยิงคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างเยอะครับก็มีเกมรุกที่น่ากลัวครับ
เราต้องระวังตรงจุดไหนไหมครับทู
ก็ในเรื่องของเกมรุกแหละครับเพราะว่าเขาก็มีผู้เล่นที่แบบที่ดีอย่างธนาอย่าง รีซอร์อย่างเงี้ยครับก็เล่นค่อนข้าง ดีครับในเรื่องของเกมรุกเงี้ย
ความสดชื่นของทูที่กลับมาจากทีมชาติดีขึ้นหรือยังครับเพราะรู้สึกว่านักเตะที่ผ่านซีเกมมาหลายๆคนก็ยังจะดูล้าๆกันทุกๆคนเลย
ใช่ครับก็ล้ามากๆครับเพราะว่าไม่ได้พักเลยครับแบบก็แบบ จากทีมชาติมาก็มากรำศึกที่สโมสรต่อ แต่ก็ทุกคนก็เริ่มผ่อนคลายลงครับกล้ามเนื้ออะไรก็เริ่มได้พักนิดหน่อย
จะเห็นได้ว่าจังหวะจบสกอร์ของทูมันก็ใกล้เคียงขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้ ใกล้หรือยังฮะวิตกกังวลไหมฮะว่ายังทำประตูกลับมาคืนไม่ได้เหมือนเดิม
ก็คิดว่าน่าจะใกล้แล้วครับก็หวังว่าจะมาได้เร็วๆนี้ครับ ก็อยากจะทำ สกอร์ให้ได้ครับ
ไม่แน่วันพรุ่งนี้ก็อาจจะยิงทีมเก่าก็อาจจะเป็นไปได้
<laughs> ก็หวังไว้ <laughs>
ครับเคยไปฝึกซ้อมที่บุญญาจินดามาบ้างหรือเปล่าครับ
เคยครับตอนที่อยู่ที่ตำรวจก็เคยครับที่ไปซ้อมก็
ครับ เพราะว่าสนามมันไซส์เล็กอะครับ
ใช่ครับสนามมันจะค่อนข้างเล็กอะครับมันทำให้แบบ เล่นยากพื้นที่มันจะมีน้อยครับเพราะว่ามันเล็กอะครับ
เพราะฉะนั้นแบบ9 2 3 9ถึงหน้าถอย2 3 9ถึงหลังบอลที่ใช้พื้นที่เยอะๆอาจจะทำปรับตัวยากตรงนี้แต่คิดว่าเพื่อนร่วมทีมน่าจะปรับตัวกันได้ในช่วง15นาทีแรกนะ
ครับก็คิดว่าน่าจะปรับตัวได้เพราะเราก็ในการซ้อมของเราก็จะเล่นพื้นที่แคบๆอยู่แล้วครับน่าจะแบบในการต่อบอลสั้นๆนี้เราก็น่าจะถนัดอยู่แล้วครับก็อยากให้แบบแฟนบอลช่วยไปเชียร์ให้กำลังใจเพราะว่าแมตช์ที่แล้วเราก็แพ้มาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ กลับมาชนะในบอลถ้วยในใบนี้แล้วแบบเราก็ไม่เคยได้ด้วยมันก็อยากจะ มีสัมผัสถ้วยนี้สักครั้งหนึ่งในปีนี้ครับ
ครับ ยืดเยื้อถึงต่อเวลาไหมครับ
ก็พยายามที่จะเล่นแค่90อะครับจะผ่านไปได้ใน90ครับ
นอกจากกัปตันโก้ดัสกรทองเหลาจะกลับมาลงบัญชาเกมในแดนกลางได้แล้วนั้นนะครับดาแกนทาริยิสเองที่2เกมก่อนหน้านี้ในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกติดโทษแบนไม่สามารถคุมทีมและแก้เกมได้ข้างสนามนะครับเกมโตโยต้าลีกคัพเนี่ยจะกลับมาคุมทีมข้างสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่พอดิบพอดีเลยนะครับการออกไปเยือนทีมเพื่อนตำรวจไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเจ้าถิ่นนั้นโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันพ่ายแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับในการบุกไปเยือนทีมพัทยายูไนเต็ดแต่ว่าที่เหลือหลังจากนั้นพวกเขาก็ทำคะแนนทิ้งห่างอันดับ2ในฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันเยอะพอสมควรและก็น่าจะ 100% ที่สโมสรเพื่อนตำรวจในฤดูกาลหน้าจะกลับขึ้นมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับและในทีมสโมสรเพื่อนตำรวจนะครับก็ยังมีอดีตนักเตะเก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่หลายต่อหลายคนเลยละครับไม่ว่าจะเป็น ลีซอร์เทียเทพวิโนไทย อัตนันบาราคัตหรือดาโนเซกานะครับก็จะได้กลับมาเจอสโมสรเก่าอย่าง SCG Muangthong United ของเราอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าเกมในวันพรุ่งนี้คงจะเป็นฟุตบอลที่สนุกมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าจะต้องรู้ผลแพ้ชนะของทั้งคู่ ถ้าเสมอกันใน 90 นาที ก็ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป หรือถ้าเกิดยังเสมอกันอยู่ในช่วง 30 นาทีของทดเวลาบาดเจ็บ ก็ต้องยิงลูกโทษที่จุดโทษ เพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้าไปเล่นในรอบถัดไปนะครับ สโมสรกิเลนผยองของเรายังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยโตโยต้าลีกคัพเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ดรากันทรายิสและทีมงานรวมไปถึงนักเตะกิเลนผยองจะต้องใส่เกิน 100% ลืมความผิดหวังในการที่ออกไปเยือนทีมชลบุรี FC นั่นคืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับ นักเตะทุกคนทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว ใจสู้ดีอยู่แล้ว ขอให้เอาความใจสู้ในครึ่งเวลาหลังของการเยือนชลบุรีสเตเดียมกลับมาใช้ในการบุกไปเยือนสโมสรเพื่อนตำรวจนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้กองเชียร์กิเลนผยองของเราจะมาให้กำลังใจกันหนาตานะครับ เตะกันช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับ นักเตะของเราต้องการขวัญและกำลังใจในช่วงนี้มากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เราเจอกันที่สนามบุญญาจินดากันครับ